ลิ
แม่ไอซื้อทุเรียนฝากตา
ลิ ตั๋วไปไหนมา
ไอไปซื้อทุเรียน แต่อันนี้เขาแถมให้
แถมหื้อ ตั๋วไปกาดมากะ
ใช่แล้ว คุณตา ไอซื้อทุเรียนให้นะ
โอ้ ขอบคุณมากๆ นะ
แต่อันนี้เขาแถมให้
ลิ ตั๋วถามตา ตากิ๋นเหล้ามาหรือยัง
ตากิ๋นเหล้าเนาะ
กิ๋นแล้ว
อันก็เก็บหื้อเปิ้นก็ได้
เก็บไว้วันพูกกะ
เดี๋ยวไอกิ๋น
ป้อกิ๋นเหล้าแล้วป้อบ่ดีกิ๋นทุเรียน เปิ้นว่าบ่ดีแหน่
สิเป๋นหยัง กิ๋นไปเลย สิเป๋นหยังเนาะ ฉันอยู่กับตาเล็กของฉัน ตาฉันนะคะ อุ้ย ตาจ๋า มันแข็งอยู่ ต้องรอแหม 3-4 วัน
โอ้ย แข็งแต๊นะ
แข็ง
แล้วก็เขาบ่ตัดหื้อไหน
แม่น ไอว่าไม่ต้องตัด
อ๋อ อยู่ว่า
แล้วตั๋วถามตาแล้วตากิ๋นเหล้าหรือเปล่าเวลา
ตาวันนี้กินเหล้าไหมคะ
ไม่กิน
ไม่กิน แต่ว่ากินทุเรียน
อ่ะ ตะกี้ป้อว่ากิ๋นแล้วอีหว่า
น้อยแล้วอยู่
แต่ตาก็อยากกิ๋นทุเรียนนะลิ
แม่จริงเขาอยากกินได้นะ แม่เขาตัดกันเนาะ
บึดก่อนกะลูก
ยายกินทุเรียนก่อ
กินอยู่ กินอยู่ในปุ้น
ในมาฉัน
ยายลักกิ๋นทุเรียนนะลิ คดมาหาตาหน่อยกะลูก เออ
ไออยากกินทุเรียนแม่ ทุเรียนอยู่ไหน
ทุเรียนหมดแล้วลูก
แม่ดูหมาฉันพุยมาก
เออฮะ เป๋นหยัง ถามยายเหรอ
อาบน้ำกับหมาฉันเหรอ
ลิทิน ตั๋วถามยายแล้วเป๋นหยังยายจะบ่อาบน้ำหื้อ
ฝนตกมันจะอาบ
ตั้งแต่ถิ่นกลับไปบ่ได้อาบมันเต้าเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ อินดูแต่
ได้
แล้วเป๋นหยังแม่ แม่จะบ่อาบน้ำหื้อหมามะลิกะถิ่นว่า 3 เดือนแล้วหนา ตั้งแต่ถิ่นไปยายบ่อาบน้ำหื้อเลยอะ ลิถิ่น ยายบ่ได้ฮักหมาตั๋วเลยหนา
ลิก็บ่ฮัก ถามถ้าเจ้าของ
อันนี้หมาลิออกมาถิ่น
ไอว่าไอจะอาบเมื่อวัน ยายว่ามันฝนตก รอแหมวันหนึ่งก่อน
แล้วตั๋วไปถามหยังวันฝนตกล่ะ
เออ ต้องตัดขนมันแหมเลย
ลินจี รอนจี มานี่
ลินจี อ๋อ ลินจีหนีไปหลบรถแล้ว พอลิถิ่นอู้เรื่องอาบน้ำนะ มันหลบไปหลังรถนะลูก
รถจะตายนี่ อู้
กูเดี๋ยวน้ำชอบชมพูหนีแล้ว
แชมพูอาบน้ำ
ลินจีมาเร็วๆ ยายบ่อยู่นะ ลิตั๋วไปซื้อหยังแหมลูก
เย็นตาโฟ เจ้า เมี่ยง เมือง เมี่ยง
ยายกำเอาเมี่ยงหื้อลิกิ๋นจิมกะ
นี่นี่ กิ๋น
ลิชอบกิ๋นอยู่นะ
ได้นะ
อุ้ย
ยายกำเซ สวัสดีเหกะ
เดี๋ยวจะไปอยู่เจ้า
ยาย คนสวย
ยายนวลสวัสดีกะ
เจ้า ดีเจ้า ดีเจ้า ดีเจ้า
เอาเมี่ยงไปหื้อไผ
เมี่ยงนี่หื้อแหลง
อุ้ยแหลง อ๋อ
นี่หื้อแม่เธอ ใส่กันเข้าหลง
ว้าย เมี่ยงปลาทู
มันใจ้ว่ะ ไม่ค่อย
เมี่ยง อันนี้เมี่ยงอม
เฮ้ยแม่เฮ้ยถิ่นสักอมกะถิ่นเอาก่อน
แบ่งมาเลยแบ่งมาเลย ห่อมาเลยเต้าเดียว
เดี๋ยวจะเฮ้ยลี่ถิ่นฮอลี่ถิ่นตัวไปน้ำมิ้นตัวซื้อกล้วยมาแม่มได้ก็ลูก
ไอไม่กินเมียง
ไอไม่กินไม่กิน
ลี่
กล้วยบ้านมีนะ
ยายไปกินบ่ได้กินบ่ตากินให้พอจิม
เฮ้ยตา พ่อเอากะ
จิ้มเหรอ
ลี่
แล้วบ่ชอบ
ลี่ให้ยายป้อนตากะ
เมี่ยงปลาทูจะ
ยายป้อนตาให้พอจิม
แม่ ป้อนตาเล็กกะ
ไปย่า
เป็นยัง ป้อนให้หลานพ่อกะ
ยายหันอยู่หนามันนี่โลก
หันอยู่บ่หันที่ไหน
หันไปแบบที่
หันใน Facebook บ่
โลกเออขึ้นบันไดใส่ชุดงามเนาะ
ใช่ชุดไทยนั่นน่ะ
ไป นี่หน้าไหนก็เชียงใหม่นะเนาะ
ใช่แล้ว
ยายกำพอจากที่ไหน Facebook บ่โทรศัพท์บ่ TikTok หรือว่า Facebook
โอ้โหอย่างโอ้โห เด็กพอถึงหันนี่
กะ
พอนั่นก็พอนี่มันถึงไหลขึ้นไหลแล้ว
โอ้มันไหลมาคนเดียว
ไหลลูกเนาะ พอไปเรื่อยๆเลย
ลี่เดี๋ยวตัวไปน้ำมิ้นน่ะตัวซื้อกล้วยมาแม่มก่อนแม่เนี้ยขนม
โอเค
กล้วยกล้วยอย่าง
กล้วยต้องเป็น
กล้วยที่หัวขวนะ
กล้วยที่บ้านของขายกล้วยนั่นนะ
ที่เขาขายกล้วยทอด
เออใช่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 
อ๋อ
ลี่ต้องเอาแกนสุกๆนะ
ได้
ถ้าบ่สุกห้ามเอามานะแม่เออเละ
สีน้ำตาลไปเลยคือหวานหวาน
แดงแดง
ๆเกรียบๆเลย
เออใช่ใช่
ถ้าใส่ข้าวต้มมันจะหวาน
มีบ่
มี
อ๋อบ่
มันเหลียงนั่นก็
ว่าไปคุยพวกแดงๆเอาไหนมา
เอ้ยมันเหลียงเอาซ้ำซุก
กล้วยตุ๊กของพ่อ
ก็ว่าบ่มีกล้วยแดงนี่ก็เอ้ยหันอยู่หันอยู่อย่าตา
เออ มีแต่คนถามหาตานะป่ออีป่อดังนะ
แต่นะทุกคนว่าตาเล็กไปไหนตาเล็กคนหล่อไปไหนแกถึงว่าไอ้อย่างก็ถ่ายรูปยายถ่ายรูปยายยายว่าบ่อยากถ่ายถือว่าเอ้ายายยายว่ายายบ่สวยถือว่าเอ้ายายบ่สวยจะได้ยายผัวหมิงตาเล็กรอจะรอ
ตาเล็กรอนี่เนาะเป็นยายนวลนั่นดูนะยายนวลยายนวล
มันไปได้ตาเล็กตาเล็กลอย ลอยลอยอันเก่า
ยายกับตาอยู่กับกันกี่ปีแล้ว ตั้งแต่16แล้วบอก17แต่งงานแล้วก็
แต่งงาน17แล้วเดี๋ยวนี้ยายอายุ
50 ปีทุกคน
อืม
17ถึงแล้ว
แล้วก็มีวัน
50 ปี
แล้วก็
10 20 50 ปีแล้วก็
50
แล้วก็มีแม่
อายุมันสูง50หรอ
ห้าเก็บ50ละ55เลยแม่แต่งนะ55 ปีแล้วนะมันก็ แล้วก็มีวันใดที่บ่ทะเลาะกันพ้อง
ไม่เคยมี
สอง
มันก็มีอยู่
เออ2-3 วันบ่ที่บ่ทะเลาะกันนะนอกนั้นทะเลาะหมดเนาะ <laughs> เอา ลี่จะไปซื้อกิ๋นก๋วยเตี๋ยวกับไปเหีย สวัสดีเหียลูก
หวัดดีเจ้า
ถิน
หวัดดีเจ้าทุกคน เจ้า ตาก็หวัดดีเจ้า ยายเอาหยังก่อ
ได้กล้วยจะได้พ่อง
แม่ มันบ่ได้
อ้า บ่เหลี่ยงแต่ว่า
แม่ เฮาไปสองร้าน เฮาไปร้านตี้บ้านอันนี้ ตี้ขายก๋วยเตี๋ยวแหม
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ แต่มันจะบ่หวาน
แต่บ่ลำ
บ่ต้องใส่อะ กล้วย กล้วยยายจะยะ อันนี้บ่อัพ อันนี้บ่ตี้ใส่ไก่ ตี้ใส่ไก่ โอ้ โอเค
ห่อนึ่งหยวกนะถิน
ห่อนึ่งชอบ ชอบมาก
ตี้ถินชอบใส่ไก่นะ
ชอบมาก
ถิน หมาใครเอ่ย
แต่กิ๋นเยอะเกิน มันซาลิ้นหมดนะ
หมาใผก็เนี่ย
เอาเจ้าใส่ตะข้างก็บ่
โอ้ แต่ละยาย แม่ถินกิ๋นอะหยังบ่ฮู้ ถ้ากิ๋นนี่บ่อย
เดินตะข้าง
จะข้านกิ๋นละลิ้นมันชาแต่ลำน่ะ แม่ชอบ
บ่ชอบ บ่ชอบ
แม่มีก่อใส่ตวยกะ
บ่ต้องใส่หลายเด้อ
ถ้าใส่ก็ตัวบ่ต้องกิ๋นตะข้าง
เปิ้นบ่ฮู้หน้าตาเปิ้นจะได้
อันขาวๆ เดี๋ยวพอย่ำแล้วมันจะชาลิ้นลูก
มันดำ ใส่แล้วมันดำ
เดี๋ยวใส่ผักเผ็ด ผักเผ็ด
โอ้ย ใส่ผักเผ็ด
บอยจัดการหมาอยู่เลย ดูนี่ มันไม่เละ มันไม่ได้
อีแบะ ไอ้นั่นเดี๋ยวนี้ได้ก่อน
No, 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 now.
รอแดดก่อนเต๊อะ กี่เดือนแล้วก็แม่ 3 บ่
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่มานี่
มีนะเจ้า นี่อาบน้ำกับเมีย
บ้า นี่ตั๋วบ่ได้ซื้ออาหาร ฝากอาหารไว้หื้อยายบ่ ยายบ่สนใจ๋หมาตั๋วเลยว่า
มีอันลูก
ลี่ซื้อเดือนนั้นแล้ว มันมีเหรียญ
ถุงเดียวนึ่งแน่
มีเหรียญ เวลาเฮาเรามาขี้โอย ขี้ตี้เป๋นบอน ปล่อยไปขี้ทำบ่ขี้
ยาย ดูแลหมาฉันดีๆ นะ
ให้เงินเดือนฉันเท่าไหร่ล่ะ
เออเนาะ ต้องจ้างแล้วเด้อ ความรัก ความรักบ่เอาแล้ว
บ่เอา
ก่ายแล้วเนาะ
ความรักตั๋วบ่หันกอดยายสักเตื้อว่ะเดี๋ยวนี้
ก่ายความรักแล้วยายว่า ยายเอาจ้างดีกว่า
ความรักหมาบ่เอา
ยายบอกยายบ่อยากได้ความรักแล้วว่ะยาย
จ้างกี่เดือนกี่บาท เดี๋ยวเปิ้นดูแลหื้อ 300 ก็ได้ ถ้าอยู่น้ำลาว อ้า
300 บาทกะ
ไอจะไปเฮียนหนังสือก่อน ยายว่า 300 ก่อน เออ 12,000 ก็ยาย
เอ็นดูแต๊ อาบน้ำหื้อหมาหลานแต๊ ดำขี้ลี้
แม่ว่าอย่าอาบเถอะ จับ ฉันบ่ได้จับ ฉันบ่ฮู้จับเนี่ย
ตึงเหม็นตึงคาว ลี่ก็สนใจ๋ลูกเปิ้นคดีขนาด
แม่มา 2 วัน ลี่ถามอาบน้ำ 2 วัน บ่เข้า
บ่ใจ้ แม่บ่หัน ลี่บ่หันซื้อหยังมาต้อนลิ้นจี่เลย
โอ้ย
บ่มีอนุญาต
เดี๋ยวกระปั้นมากระปั้นจับให้แม่
อ๋อ
กระปั้นบ่ได้ กระปั้นบ่ได้ ก็ว่าเอง มันจะแหละ เดี๋ยวกระปั้นจับหมาย้ายร้อย ปั้นห้อง
ลี่ตั๋วกิ๋นก๋วยเตี๋ยวแล้วตั๋วซื้อหยังมาพ่อง
ซื้อหยังนะ
ซื้ออัน โอ้ย น้ำดำใช่
ตั๋วซื้อมาฝากแม่ก่อ
แม่ว่าแม่บ่เอา
แม่ว่าบ่เอาก็บ่แม่น ซื้อมาเผื่อแม่กำลัง
ซื้ออยู่ร้านเย็นตาโฟ ซื้อมานะ
ซื้อแต่กาแฟแหมแล้ว
ถ้าเห็นก็กิน ก็อ่อนไปนี่แม่งก็ไม่กินได้ก็เปลี่ยนไม่ยาวน่ะ มันว่าจับไปซื้อเลย
ลำก่อน พี่ตุ๋นต้องมาช่วยยายห่อข้าวต้มได้ก่อน
ไปนอนดีกว่า
เดี๋ยวมาช่วย
โอ้ย ซักผ้ากำเนิด
นี่เดี๋ยวมาช่วยยายห่อข้าวต้มเด้อลูก
ซักผ้ามา
ยายซักหรือเปล่า
แห้งแล้วก็
โอเค เดี๋ยวไป
เอาตักเลย ตักแล้วก็
ตี้ซักครัวคนเดียวละเดี๋ยวนี้นะ
บ่ ยายซักเถอะ แต่ดีว่าลิจะซัก เพราะมันขวดเต็มอยู่ เดี๋ยวไว้ตะกร้า
ถ้าจะได้แดดดีไปปัดมาบนนี่
ยาย หมอนอยู่ไหน
บ่หันหรอ หมอนที่ไหน
มันรวม มันอยู่ติดอยู่ผ้านวมหั้นกะลิ
ไหนกะ ไหนกะ
ติดนี่นะ
เอาไปตากบนปุ้นไปห้องลิปุ้นกะ ว้าว หล่นละสีขาว แม่ว่าแล้ว